สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ ซึ่งช่องของเรานั้นได้มีการจัดทำได้มีการนำเสนอการทำนายการเสี่ยงทายและแบบทดสอบต่างๆโดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับหากท่านได้รับชมรับฟังได้เข้ามาร่วมสนุกแล้วมีความชื่นชอบถูกใจโดนใจรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันจะได้ไม่พลาดการทำนายการเสี่ยงทายและการทำแบบทดสอบต่างๆในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
และสำหรับในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีในแต่ละราศีในเดือนเมษายน 2566 ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับก็ขอแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดก็ได้นะครับเช่นกรุงเทพก็สามารถไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้พระแก้วมรกตเชียงใหม่ก็ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพพระธาตุดอยคำ ลำปางก็พระธาตุลำปางหลวงเป็นต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปไหว้ในวันสงกรานต์ก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นการไหว้ภายในเดือนเมษายนนี้และนอกจากนี้นะครับก็ขออนุญาตบอกบุญเชิญร่วมทำบุญทำทานบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ขอให้บริจาคตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธามีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยแต่สำหรับคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีปัจจัยก็สามารถสวดมนต์ภาวนาถือศีลนั่งสมาธิได้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีสิ่งดีๆด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนที่มีกำลังทรัพย์นอกจากสวดมนต์ภาวนาถือศีลการนั่งสมาธิแล้วนะครับการให้การบริจาคก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่งเป็นการลดความตระหนี่เป็นการลดความโลภขอเน้นย้ำนะครับขอให้มีการตรวจสอบชื่อบัญชีมีการตรวจสอบเลขบัญชีให้ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยส่วนคนที่กลัวว่าจะเป็นการหลอกลวงก็สามารถไป search ไปค้นหาใน Google ได้พิมพ์คำว่าวัดพระบาทน้ำพุก็จะเจอเว็บไซต์ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับสามารถเข้าไปดูสามารถเข้าไปบริจาคตามเว็บไซต์นั้นได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจจะโทรศัพท์ติดต่อไปก่อนหรือจะเดินทางไปด้วยตนเองก็ได้เช่นกันนะครับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีด้วยการทำบุญทำทานด้วยการบริจาคด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่ดีย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำถ้ายังมีความคิดที่ยังอยากจะมีงานทำนอกจากจะต้องมีความทุ่มเท มีความพยายาม ในการไปสมัครงาน ฝากประวัติกรอกใบสมัคร ทั้งในทางออนไลน์ก็ดี หรือไปสมัครที่บริษัทหน่วยงานองค์กรนั้นๆก็ดี แนะนำนะครับในช่วงเวลานี้ ควรจะไปพึ่งพา ไปขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่ตนเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเก่า นายจ้างเก่า เจ้านายเก่า พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่โดยรอบตัวรอบกายของตน หากมีเส้นสาย มี connection ในช่วงเวลานี้ ก็ถึงเวลาที่ต้องงัดนำมาใช้นะครับนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง จะทำให้มีโอกาสมากขึ้น มีความหวังมากขึ้น และในท้ายที่สุดผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนะครับ ยิ่งถ้ามีโอกาสได้เลือกได้ไปสัมภาษณ์ ได้ไปทำงาน ในหน่วยงานองค์กรภาครัฐก็ดี เป็นข้าราชการก็ดี เป็นบริษัทหรือหน่วยงานที่มีชื่อเสียง มีความมั่นคง ใหญ่โต ก็จะมีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนามากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ เส้นสาย connection ของเราด้วยนะครับ แนะนำนะครับ อย่าพิจารณาแค่เงินเดือน รายได้ รายรับเพียงอย่างเดียว ควรจะพิจารณาให้ถี่ถ้วนรอบคอบ ให้เหมาะสม ก็จะเป็นการดีนะครับ ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเบื่อที่ต้องทำอะไรซ้ำๆซ้ำซากจำเจ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกมากจนถึงขั้นที่ต้องลาออก แต่จะรู้สึกลึกๆในใจไม่มากก็น้อยนะครับ จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ ขี้งอน ขี้น้อยใจ จะทำตัวเป็นเด็กๆ สร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายแบบเด็กๆ ขาดการยับยั้งชั่งใจ ขาดความรอบคอบ ดังนั้นจะต้องระมัดระวังกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมดังกล่าว จากการกระทำดังกล่าว ยิ่งทำตัวมีปัญหาก็จะยิ่งพบกับปัญหานะครับ ถ้าจะแก้ปัญหาใดๆก็ตาม ก็ไม่ต้องไปแก้ไขที่คนอื่น ให้แก้ไขที่ตนเองก่อนเป็นอันดับแรก นอกจากนี้ในช่วงเวลานี้ ควรที่จะดูแล เอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้มากขึ้นนะครับ อย่าหักโหมจนเกินไป จนขาดการพักผ่อนที่เหมาะสม ควรหมั่นไปเช็คไปตรวจสุขภาพร่างกายให้มากขึ้น อย่ารอแค่ใช้สวัสดิการของบริษัทหน่วยงานองค์กรเท่านั้นนะครับ ไปมากกว่าปีละครั้งก็ได้ ป้องกันดีกว่าแก้ไข แก้ไขเนิ่นๆ ก็ดีกว่าปล่อยเอาไว้นาน แต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่มีอะไรให้กังวล แค่ให้เพิ่มความระมัดระวังเท่านั้นนะครับ ในด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้ การเงินจะเริ่มมีความมั่นคง มีเงินมีทอง มีรายได้รายรับมาจากการทำงาน จากการทำมาหากิน การเก็บออม การเก็บหอมรอมริบ จะมีการวางแผน จะมีการบริหารจัดการที่ดี รวมไปถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่ตนเคารพนับถือ คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอยให้คำปรึกษา คอยสนับสนุน ส่งเสริมผลักดัน ขอแค่ต้องระมัดระวัง อย่าเอาแต่ใจ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่ายึดแต่ความต้องการ ความอยากได้อยากมี ใช้อารมณ์ ใช้กิเลสตัณหานำ โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ ไม่คำนึงถึงความคุ้มค่า ไม่เช่นนั้นนะครับ มีเท่าไหร่ หามาได้เท่าไหร่ ก็จะไม่มีเก็บ ไม่มีออม ความมั่นคงที่มีก็จะลดน้อยลงไป แต่ในขณะเดียวกันในช่วงเวลานี้ก็จะมีโอกาส มีโชค มีลาภแบบเล็กๆ น้อยๆ อย่าคาดหวังโชคใหญ่ลาภใหญ่ จะมีโอกาสได้เงินมาแบบฟุกๆ แบบไม่ทันตั้งตัว และจริงๆแล้ว โชคลาภก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงโอกาสใหม่ๆ การได้รับสิ่งใหม่ๆ มิตรภาพที่ดี ของขวัญของรางวัล การได้รับน้ำใจ การได้รับความช่วยเหลือ การดูแลการใส่ใจ ความห่วงใย ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้เช่นกันนะครับ ในด้านความรัก คนโสด คนที่ยังไม่มีคู่ครองคนรัก ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับผลของการกระทำ หากที่ผ่านมาได้มีการพูดคุย แนะนำตัว ทำความรู้จัก สร้างความสัมพันธ์ สร้างมิตรภาพกับคนที่ถูกตาถูกใจ หมายตาหมายใจเอาไว้แล้ว ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะเริ่มต้นในการพัฒนาความสัมพันธ์ ให้มีความลึกซึ้ง แนบแน่น และชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าก่อนหน้านั้นทำตัวดี มีพฤติกรรมที่ดี มีภาพลักษณ์ มีภาพพจน์ที่ดี ผลลัพธ์ที่จะออกมาในช่วงเวลานี้ ก็จะมีแนวโน้มที่ดีนะครับ ไม่มีอะไรให้ต้องวิตกกังวล ขอแค่มีความมั่นใจ มีความกล้า เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนคนที่ยังว่าง อ้างว้าง อยู่แบบเหงาๆ ถ้ายังไม่คิดมีใคร ยังไม่สนใจในเรื่องความรัก ก็ไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องแคร์อะไร ไม่มีอะไรให้กังวล อะไรที่เคยทำก็ทำต่อไป แต่ถ้ามีความต้องการ มีความคิด มีความอยาก อยากมีคนรัก มีคู่รัก ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มต้น ต้องมีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าคุย กล้าเริ่มต้น อย่ามัวแต่วิตกกังวล ปิดตัวเอง ตีกรอบตนเอง ถูกครอบงำด้วยความกลัว ความไม่กล้า ขอให้พยายามอย่างเต็มที่ ทุ่มเท ในทุกๆโอกาสที่เข้ามา ไม่มีอะไรเสียหาย อย่างดีก็แค่เสมอตัวนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว หากในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีปัญหา มีความไม่เข้าใจ มีความไม่พอใจซึ่งกันและกันอยู่ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี ในการเคลียร์ใจ ในการพูดคุย ในการปรับความเข้าใจ หันหน้ามาคุยกัน หันหน้ามาแก้ไขปัญหาร่วมกัน จะมีแนวโน้ม จะมีโอกาสในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าช่วงที่ผ่านมา มีความรัก มีความหวานซึ้ง ดูดดื่ม อบอุ่น ในช่วงเวลานี้ก็จะยิ่งส่งเสริม สนับสนุน บรรยากาศ ความรู้สึก ความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น ถึงแม้จะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง ก็จะสามารถแก้ไขจัดการสิ่งต่างๆ ให้ออกมาด้วยดี ไม่มีอะไรที่ร้ายแรงให้ต้องกังวล ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเมษายน 2566 นี้ ด้านการงาน คนที่ยังว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำในช่วงเวลานี้นะครับ จะยังเงียบๆว่างๆเหงาๆ เป็นช่วงในการรอคอย รอคอยความหวัง รอคอยโอกาส ในการมองหาช่องทาง มองหาลู่ทาง มองหาหนทางต่างๆ สำหรับคนที่ได้ไปสมัครงาน ได้ไปสัมภาษณ์งาน ช่วงนี้ก็จะต้องรอผล รอการเรียกสัมภาษณ์ รอนัดเข้าฝึกงาน รอนัดเข้าทดลองงาน รอนัดเข้าทำงาน แต่จะรอคอยนานแค่ไหนนั้น ก็ไม่สามารถตอบให้ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับขั้นตอนต่างๆ ของหน่วยงาน ขององค์กร ของบริษัทต่างๆ ที่เราได้ไปสมัครงาน ไปสัมภาษณ์งานเอาไว้ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครงาน การสัมภาษณ์งานก็ดี หากที่ผ่านมาได้พยายามอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ในช่วงเวลานี้ก็ไม่ควรคิดมาก ไม่ควรเคร่งเครียด ทำจิตใจให้ผ่อนคลาย ลดความคิดวิตกกังวลลง เพราะว่าปลายทางของการรอคอยนั้น จะมีแนวโน้มที่ดี มีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนา โดยเฉพาะนะครับ ถ้าได้ไปสัมภาษณ์ไปสมัครงาน ในงานที่ต้องเดินทางไปนู่นมานี่ ไม่นั่งอยู่กับโต๊ะ ไม่นั่งอยู่กับที่ งานที่มีเหตุให้ต้องเดินทาง งานภาคขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นขนส่งคน ขนส่งสิ่งของ ขนส่งอาหาร การเป็นเซลล์ เป็นพนักงานขาย การเป็นโบรกเกอร์ เป็นชิปปิ้ง นำเข้าส่งออกสินค้า การเป็นแอร์การเป็นสจ๊วตในสายการบิน การเป็นคนขับรถ การเป็นคนขับเรือ การเป็นคนขับเครื่องบิน ขอให้มีเหตุให้ต้องเดินทาง ก็ถือว่าดี ถือว่าจะมีโอกาสสำเร็จสมหวัง มีโอกาสได้งานทำมากกว่างานในสายอาชีพอื่นนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ได้คิดที่จะไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานเลย ถ้าไม่เดือดร้อน ถ้าไม่ติดขัดในเรื่องการเงิน ถ้าไม่ได้สร้างภาระให้คนอื่น ไม่ได้สร้างภาระให้กับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง คู่ครองแฟนคนรัก ไม่ได้เป็นภาระของใคร มีเงินเก็บ มีเงินออม อยากใช้จ่าย อยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่ว่างๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำตามใจตนเองได้เลย แต่ถ้าคิดที่จะหางานทำ อยากทำงานแล้ว ก็ต้องกระตือรือร้นนะครับ ต้องทุ่มเท ต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่น ถึงจะมีโอกาส ถึงจะได้รับโอกาสนะครับ ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างาน เจ้านายนายจ้าง ไม่ใช่แค่การจับจ้อง การจับตา การจับผิด การตรวจสอบเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการให้ความสนใจ ให้ความรักความเมตตา ให้การเอ็นดูเป็นพิเศษ ไว้วางใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะครับ ขอให้ตั้งใจ ให้ทุ่มเท ทำผลงานในช่วงเวลานี้ให้ออกมาดี ทำตัวให้ดี มีพฤติกรรมที่ดี สร้างภาพลักษณ์ สร้างภาพพจน์ที่ดี แล้วปลายทางก็จะได้ดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน เพราะว่าเป็นลูกรัก เป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ให้ความสนใจ ให้ความไว้วางใจเป็นพิเศษ ก็ย่อมเป็นที่จับตาของเพื่อนร่วมงาน ของหัวหน้า ของลูกน้อง ของบริวาร ของคนโดยรอบตัวรอบกายในการทำงาน ซึ่งก็จะมีทั้งคนที่หวังดี และประสงค์ร้าย คนที่จริงใจ และคนที่หลอกลวงตีสองหน้า ดังนั้นนะครับ ก็จะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าการทำงานจะมีความเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคน หรือในเรื่องของงาน แต่สิ่งต่างๆ ก็ต้องขับเคลื่อน อยู่ในช่วงของการพัฒนา อยู่ในช่วงของการดำเนินการ การคิด การตัดสินใจใดๆก็ตาม ในช่วงนี้จะต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วน มีความรอบคอบ ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือ เป็นการพิสูจน์ตนเอง ในด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้จะไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ไม่สามารถพึ่งพา ไม่สามารถพึ่งพิง ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใคร ยามดี ยามรวย ยามมีเงิน เพื่อนฝูงญาติมิตรก็จะมีมาก ยามหมด ยามยากลำบาก ยามที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็จะเหลือตัวคนเดียว ดังนั้นนะครับ อย่าไปคาดหวังกับผู้อื่น คนอื่น ปัญหาอุปสรรคต่างๆ จะต้องใช้ความทุ่มเทความพยายามของตน อดทนฝ่าฟันไปด้วยตนเอง นอกจากนี้ ในช่วงนี้ก็ยังมีเหตุมีปัจจัยทำให้ต้องใช้จ่ายเงินในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต้องไปนู่นต้องไปนี่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของการทำงานเรื่องส่วนตัวการพัฒนาการฝึกอบรมการเดินทางเพื่อไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวดังนั้นขอให้ใช้สติพิจารณาไตร่ตรองให้ดีถึงความจำเป็นถึงความคุ้มค่าบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ให้ดีอย่าหวังในเรื่องของโชคลาภโชคใหญ่ลาภใหญ่ลาภลอยในเรื่องของหวยในเรื่องของตัวเลขเพราะปัจจัยหลักเงินทองรายได้รายรับในช่วงเวลานี้มาจากการทำงานมาจากการทำมาหากินมาจากการใช้ความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของตนในการทำเงินหาเงินสร้างเงินยิ่งทำมากยิ่งทุ่มเทยิ่งพยายามก็จะยิ่งได้มากแต่ถ้าทำน้อยก็ย่อมได้น้อยนะครับเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นไปตามการกระทำของตน ในด้านความรัก คนโสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักในช่วงเวลานี้จะมีโอกาสได้อยู่ในวังวนในความรักมีโอกาสถูกตาถูกใจใครหลายๆคนพร้อมๆกันเห็นใครก็ชอบก็ใช่ไปหมดหรือไม่ก็จะเป็นตนเองที่ถูกหมายตาที่จะโดนตาโดนใจของผู้อื่นคนอื่นเป็นที่ถูกตาถูกใจของใครหลายๆคนเรียกได้ว่าไม่เจ้าชู้ก็เจ้าเสน่ห์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีเหตุปัจจัยในการได้พบได้รู้จักจากการเดินทางการไปท่องเที่ยวการเดินทางไปทำงานการเดินทางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานการเดินทางเพื่อทำกิจกรรมต่างๆแต่เน้นย้ำนะครับขอให้ระมัดระวังถึงแม้ว่าจะอยู่ในวังวนของความรักของความใคร่ของความเสน่หาแต่ก็จะมีโอกาสที่จะผิดหวังไม่สมหวังไม่สมปรารถนามีโอกาสพลัดพรากมีโอกาสลาจากได้ดังนั้นจะต้องดูกันดีๆดูกันยาวๆศึกษาดูใจกันให้มากๆพูดคุยทำความรู้จักกันให้มากไม่จำเป็นต้องรีบพัฒนาความสัมพันธ์บริหารเสน่ห์ไปก่อนก็ได้นะครับในส่วนคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้ว ในช่วงเวลานี้ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสพลิกผันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่เคยมีอะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่ไม่เคยเกิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะมีโอกาสปรากฏให้เห็นก็จะมีโอกาสปรากฏให้เห็นให้รับรู้ให้รู้สึกมีโอกาสได้พบได้เจออะไรที่ไม่คาดคิดซึ่งจะมีแนวโน้มไปในทางที่ไม่ดีนะครับมีโอกาสแตกหักแตกแยกมีรอยร้าวมีปัญหามีอุปสรรคไม่พอใจผิดใจทะเลาะเบาะแว้งกันได้ส่งผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ทำให้มีโอกาสสูญเสียพลัดพรากลาจาก ดังนั้นนะครับ ขอให้ใช้สติ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม ต้องใจเย็นๆ ใช้เหตุใช้ผล ต้องคิด ต้องพิจารณา ถึงผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้น จากความคิด จากคำพูด จากการกระทำ จากการตัดสินใจให้มากๆ ให้ถี่ถ้วนรอบคอบ ทบทวนสิ่งต่างๆ ให้ละเอียดลึกซึ้ง ก่อนที่จะทำในสิ่งใดๆก็ตาม สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน หรือเมถุน ในเดือนเมษายนนี้ ด้านการงาน สำหรับคนที่ยังว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำนะครับ ในช่วงเวลานี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของอุบัติเหตุ ที่มีสาเหตุจากการทำงาน หรือที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน การหางาน การสมัครงาน จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ทั้งฝุ่น ทั้งควัน ทั้งฝน การเดินทาง การขับรถขับลา การไปนั่นมานี่ ก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้ในช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากในการหางาน จะมีโอกาสไม่สมหวัง ผิดหวัง ไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามต้องการ จะไม่มีโชค ไม่มีลาภ จะหาคนมาช่วยเหลือ มาอุปถัมภ์ก็ทำได้ยาก และที่สำคัญจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทรยศ การหักหลัง การหลอกลวง เอาไว้ให้มาก อย่าไปไว้วางใจใคร อย่าไปไว้ใจใคร เชื่อใจใครให้มาก ต้องคิด ต้องไตร่ตรองให้ดี ต้องมีการป้องกัน ต้องมีการตรวจสอบที่ดี ไม่ควรคิด ไม่ควรพึ่งพาใคร ควรที่จะทำในสิ่งต่างๆ ดำเนินการในสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ไม่ต้องใช้เส้นสาย ไม่ต้องใช้ความช่วยเหลือ ไม่ต้องใช้ทางลัด ทำสิ่งต่างๆให้เต็มที่ ให้เต็มความสามารถ ตามขั้นตามตอนที่เหมาะสม ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ค่อยๆทำ ค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ทำไปทีละเรื่อง แก้ปัญหาฝ่าฟันไปทีละเรื่อง ทำทุกอย่างอย่างรอบคอบถี่ถ้วน ทำทุกอย่างอย่างรอบคอบถี่ถ้วน แล้วผลลัพธ์จะออกมาดีเอง สำหรับคนที่ทำงานมีงานทำแล้ว ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับผลลัพธ์ผลจากการกระทำที่ผ่านมาที่ได้ทำมา หากก่อนหน้านี้อู้งาน ไม่ตั้งใจทำงาน ทำตัวมีปัญหา สร้างปัญหา สร้างอุปสรรคต่างๆ ในช่วงเวลานี้ก็จะเห็นผล จะได้รับผลจากการกระทำดังกล่าว จะได้รับการลงโทษที่เหมาะสม แต่ถ้าที่ผ่านมาทำได้ดี มีความทุ่มเท พยายาม มีความตั้งใจ ใส่ใจ สร้างผลงานที่ดี ก็ย่อมได้รับผลตอบแทน ผลรางวัลที่ดีนะครับ แนะนำว่าในช่วงเวลานี้ ควรที่จะทำอะไรอย่างตรงไปตรงมา ทำสิ่งต่างๆ ให้ถูกกฎหมาย กฎเกณฑ์ กฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ อย่าทำอะไรแบบสีเทาๆ อย่าคิดที่จะหลีกเลี่ยง หลบเลี่ยง อย่าหัวหมอ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกรรมติดจรวดนะครับ ทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดี และนอกจากนี้นะครับในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดแปลกใหม่มีแผนการมีโครงการใหม่ๆมีหนทางมีแนวทางใหม่ๆในการทำงานในการบริหารจัดการมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่มีความรับผิดชอบใหม่ซึ่งจะส่งผลให้ช่วงนี้จะต้องใช้ความรอบคอบใช้ความละเอียดถี่ถ้วนจะต้องคอยจี้คอยถามคอยติดตามเรื่องการทำงานจากคนโดยรอบตัวรอบกายไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายนายจ้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารไม่ควรไว้วางใจใครง่ายๆเพราะว่าจะมีโอกาสผิดพลาดดังนั้นจะต้องมีสติให้มากเน้นความถูกต้องเน้นความรอบคอบเข้าไว้นะครับจึงจะเป็นการดีในการทำงานในช่วงนี้ ด้านการเงิน ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือดูแลสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีคนเข้ามาส่งเสริมเข้ามาอุปถัมภ์ในหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำการสนับสนุนเรื่องเงินทองกำลังทรัพย์การร่วมลงทุนการให้เงินลงทุนดังนั้นนะครับจะต้องระมัดระวังให้มากพิจารณาไตร่ตรองให้ดีจะต้องดูจะต้องเน้นในเรื่องของข้อกฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องการทำนิติกรรมสัญญาการทำสัญญารายละเอียดเนื้อหาต่างๆในสัญญาข้อตกลงต่างๆจะต้องใส่ใจจะต้องทำความเข้าใจให้ดีอย่าไว้วางใจใครง่ายๆอย่าเชื่อใจใครง่ายๆไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับซึ่งจะรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือเราด้วยเช่นกันถ้าเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเข้ามาด้วยความปรารถนาดีก็ต้องเอาแบบแฟร์ๆตรงไปตรงมาเปิดเผยจริงใจตรวจสอบกันได้หากในช่วงเวลานี้มีความระมัดระวังเป็นอย่างดีทำสิ่งต่างๆบนความถูกต้องตามกฎหมายตามกฎระเบียบซื่อสัตย์จริงใจเปิดเผยก็จะมีโอกาสได้เงินได้ทองตามที่คาดหวังมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมปรารถนาจะมีเงินมีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บเป็นอย่างดี ด้านความรักคนที่ยังโสดคนที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักถ้าในช่วงนี้อยากที่จะโสดยังไม่อยากมีใครยังไม่อยากมีความรักก็แนะนำนะครับว่าให้โสดต่อไปดีแล้ว ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องเร่งอย่าไปคิดอย่าไปคาดหวังไม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความรักในช่วงนี้แต่ถ้าใครอยากจะมีคู่รักมีคนรักมีคนคุยอยากที่จะมีความรักในช่วงนี้ช่วงเวลานี้ก็จะต้องมีความอดทนจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงค่อนข้างมากต้องพยายามต้องทุ่มเทเป็นอย่างมากจะมีโอกาสพบกับความผิดพลาดได้ง่ายมีโอกาสที่จะอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงไม่แน่นอน3วันดี4วันไข้5วันลาจาก หากตัดสินใจผิดพลาด ขาดความระมัดระวัง ก็จะมีโอกาสเจ็บหนัก จะคบใคร จะคุยกับใคร จะถูกตาถูกใจใคร ก็ต้องดูให้ดีๆ สืบประวัติให้ดีๆ ดูนิสัยใจคอ ดูพฤติกรรมกันให้นานๆ อย่าใช้แต่อารมณ์ อย่าใช้แต่ความรู้สึก อย่าใช้แต่ความใคร่ความเสน่หา อย่ายึดเอาแต่รูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว ต้องใช้สมองใช้สติให้มากจึงจะดีนะครับ สำหรับคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ใดๆได้ จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงพลิกผันได้อยู่ตลอด เอาแน่เอานอนไม่ได้ จะต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรค การทะเลาะเบาะแว้ง การผิดใจกัน ความไม่เข้าใจกันให้มาก มีโอกาสได้รับความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ โดยที่มีสาเหตุมาจากความรักความสัมพันธ์นะครับ ดังนั้นขอให้อดทน ใช้ความรักความจริงใจต่อกัน ใช้เหตุใช้ผลเข้ามาพูดคุยกัน เข้ามาปรับความเข้าใจ ก็จะมีโอกาสได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมา ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ตั้งใจ ทุ่มเท พยายามอย่างจริงใจ จึงจะประสบความสำเร็จ การตัดสินใจใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้ ห้ามใช้อารมณ์โดยเด็ดขาด ถือว่าเตือนแล้วนะครับ